ฮะ
ไปก็ไปกินในนู่น
ที่บ้านวิรัตก็ดีงูเหลือม โอเคโอเคได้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 
เล็บก็ป่วยอยู่กันนู่น เดี๋ยวต้องโน่นนั่นเดียววะเนี่ย
เป็นโอเคได้
ถอยถอยถอยเล่นไปเร็ว
ไปไปไป
ตายไม่เห็นนะแม่
มันจะลงมาเลยแต่เดี๋ยวมันเลยเร็วนะไปขึ้นไปอยู่บนโน้นเลย ตัวก่อน
ไปมาอ้อยนะอ้อย
ไปขึ้นมาบนนี้ก่อน
นะอ้อย
แต่เดี๋ยวไปใจมันปุ่งขึ้นดิจุกนะยายแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวจะโดดลงนั้นเลยนะ
เดี๋ยวมันโดนลงบอกอ้อยนี่ ไอ้บ้า
ก็พี่ออกมาเร็ว
ปีเอาไหมล่ะปี
มันมีจ๊อกไหมอ่ะ
มันไม่จกหมูนี่มันรัด
โอ้ชาวบีก่อน
อืมมันไม่จ๊อก
เนื้อนั่นแหละนั่นแหละ
มันไม่จ๊อก
ก็พี่
ปีจู เร็ว
โอ้ มันมีดัดไหมนะแต่เดี๋ยว แต่มันคดแน่นอนเนาะ
เจอส้ม
มา
มันต้องออกจากนี้ต่างเดียวนะวะน้องเลยแต่ปากมันนุ
เดี๋ยวมันจาด ฟังเรียกที่จัง
ปี
มา
มาเด้
นี่เลยนะ
ตัวเล็กดอกดื้อเอ๊ะ
นี่ตัวเล็กหนู
<laughs>
บน
อืม
อยากขึ้นไปทำที่ร่มได้ไหมน้อง
ไม่ไม่เป็นอะ
น้องเด็กโอ้ย
อืมน้ำตา
ยังออก
มันตัวเยอะนะ
เอาแบบตัวเล็ก
นี่ระวังมือนะนู่น
แต่เดี๋ยววิ่งไม่ทันเลยฟังเออ
มันพุง
มากัง
มัน
ไอ้ป๊อปปี้ งูกระดับเลยป๊อปปี้กระดับอะ
อันก็ยันมันกินละไหมน้อง
มันกินแหละถึงมันคลายออกอ่ะ
โอ้
ตัวนี้เอาออก โอปีมึงเหรอวะ
ไอ้กูพี่อ๋อ
มานั่นเองมา เฮ้ยไป ฮะ
พี่รัดน้อย
โกปีมาดิ ฮะโกปี
ครับ ไม่รู้
อืมเรียกมาตานั่นอืม
ไม่ที่ ปีก็กลัว
เอ้ระวังมืออะ
ตัวปีเป็นแต่ปีมาจับงู
มันรัดเดี๋ยว
บ้านปีรัดแน่
นี่
เออ
โคโคซอบอันอ่ะ
ชอบไปที่น้อยชอบไปที่
ชอบ
อยู่ในรถเลย
อย่าให้มันรัดมือนะ
ใช่ถูกก้อนใช่ถูกก้อน
ได้ที่ขานั่นน่ะแข็งแล้วนะ
อยู่ไหนน้องชอบ ชอบอยู่ไหนน้อง ไปเอาชอบแต่น้ำเราไปแค่รถไปก็หนาวอ้อยไปแค่รถกับลุงอ้อย
จ้ะดูกัน
อืม
เป็นหลับเลยนะ
แค่รถแถวแต่บนบนน้ำนี่นี่มัน
กันนัดเดี๋ยวตัวนี้
อืม สันตวาเรนดุ
โรงเรียนไหนนะยายว่าเนาะ
โรงเรียนยังวะ
โอ้ย
โอ้ได้เลย
ระวังระวังหาง
โอ้ย โรงเรียนไงวะเนี่ย
อืมอยู่ตรงนี้เห็นเห็ดนะตรงนู้นมันแสงขาวเยอะ
ประมาณสองเมตร ห้าได้
ไม่มีอะไรที่จะมาในพุงมันนะ
มันถูก
ที่ใครอันนะ
นี่งูไก่ออกไปแล้ว
เห็นพุงมันแฟบแฟบ
ไก่เตือนเนี่ยไก่เตือนถึงกินไก่เตือนไหม
ไม่ไก่นี่น้องไก่บันไก่ป่ามานะกะลุยละไก่มันไก่มันเป็นรอยตัว
อ๋อ
สอบมาแล้ว ได้แล้วนะ
โอ้ ไหนเลยมันนั้นมันได้ยินเสียงไหม นั่นน่ะอีโก้สุดเลย มันเมมันเล่นะ อืม ลงเลย
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยมันไม่
นักเดียว โอ้ถามไปด้วยอะไรอยู่นี่ อะไร โอ้
แรงมากนะ
เจ็บมากเจ็บ
ลูกไปเล่ตายบอนยังได้ยางไหมลูก
ฮะ
เล่ตาย ไม่ว่าเพื่อนยัง